SunitJo Travel Channel นะครับ โอ้ นี่ครับ museum ที่ เอ่อกรุงมะนิลานะครับ สวยมากครับ ข้างบนนี้ขึ้นไปได้นะฮะด้านบนนู้นนะครับ ยอดความสวยเลยนะฮะ งดงามมาก ให้เดินชมเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ดูบรรยากาศมันจะ ออกสไตล์ของยุโรปนะครับ นะ ข้างในนี้จะเป็นตึกเก่าของสมัยก่อนนะฮะตอนนี้มาประยุกต์ทำเป็น ออฟฟิศ สำนักงาน ทัวร์ร้านอาหารอะไรเงี้ยครับ เยอะมากนะครับดูครับ สวยมากๆเลยนะ ด้านในจะเป็น museum นะแต่ตอนนี้มัน ปิดแล้วนะฮะเพราะว่า SunitJo มาเย็นไปนิดนึงนะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆมาที่ Manila นะฮะก็ อย่าลืมมาเที่ยวนะฮะ ฮะ
Pwede mo picture.
Teacher
Oo.
อ๋อถ่ายรูป
Dito po, oh.
yes yes สาวให้ถ่ายรูปให้ครับสาวฟิลิปปินส์ One, one, two, three. Oh, have have a red. Cannot, cannot. Uh, have have red. No one. No, no.
New new one เออมัน new one new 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 camera yes วิดีโอ เออวิดีโอ
Ah, no. Video.
เออโอเค
Ato. Okay.
นี่ครับ one two three you go jump jump <laughs> ให้เขากระโดดนะฮะอ๋อลงขึ้นไปข้างบนแล้วครับเออ little far ฮะโอเค one two three ครับโอ้น่ารักครับตอนนี้
Thank you.
Too far โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ